ข่าวดีค่ะ เพื่อนๆ คุณลุงบอกว่ายังไงก็จะไปตั้งใจมาแล้ว มืดก็มืดฝนก็ตกก็โอเค ตามใจคุณลุงเออเอารถเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยแสดงว่าเขารอลงเรือเยอะเหมือนกัน มีที่จอดรถไหมหนอ เดินไปขึ้นเรือมันใช่ไหมเนาะสองเท่านี่ ฝนก็ตกมืดก็มืดยังกี่พากันขึ้นเรือเที่ยวอีก อ่ะเรือออกละ เป็นชั้นใต้ท้องเรือที่สามารถเอารถ มาจอดได้นะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเอารถจอดตรงนี้เรือจะออกละ <laughs> อย่า we can go ก็จะมีทางขึ้นสองทางค่ะ ทางขึ้นเรือ มันก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนห้องน้ำค่ะ Chanyaขึ้นไปแล้วนะคะ ชั้นสาม สามชั้น Information from Corona Protect Hand Hygiene ล้างมือ แผนที่เดินเรือเส้นสีแดงๆนี่ ถ้าหน้าซัมเมอร์ทุกคนก็จะมาเดินเรือชมฟยอร์ดกัน <laughs> มีเราสองคนจริงๆ <laughs> ส่วนนี้ก็ภายในเรือค่ะ Hello
Hello. Take a picture of you.
<laughs> Not now ที่นี่เขาดีมากเลยค่ะ จะมีคนไม่มีคนถึงเวลาเขาก็ออก เรือเปล่าๆเขาก็ออก รถเมล์ก็เหมือนกัน ไม่มีคนเขาก็ต้องออกวิ่งตามเวลาเป๊ะ เลือกนั่งได้ตามสบายเลยมีเราสองคน มองออกไปนอกเรือ ออกมาด้านนอกเรือ นึกถึงหน้า summer หาที่นั่งก็ไม่มีเก้าอี้นั่งก็ไม่พอ นักท่องเที่ยวเต็มไปหมด นี่เงียบกริบ มีแต่เราสองคน อันนี้เป็นชื่อเรือหรือเปล่าไม่แน่ใจ นั่นเป็นหมู่บ้านที่เราขับรถมาเมื่อสักครู่นะคะ พอเห็นข้างหน้านั่นค่ะ ตกลงมาอีกแล้ว ฝนตกลงมาอีกแล้วค่ะเพื่อนลมแรงมากเลย ลมแรงมากค่ะ คลื่นมันแรงเรือก็โยกเยกโยกเยกโอ้ย ออกมาถ่าย วิดีโอเพื่อนๆได้ดูกันข้างนอกข้างใน เรือมันโยกมากค่ะ โคลงเคลงโคลงเคลง ลมแรงคลื่นแรง ยืนไม่ได้จะล้มต้องมานั่ง จะเดินออกไปถ่ายวิดีโอข้างนอกก็เดี๋ยวเดี๋ยว ให้คลื่นมันน้อยลงก่อน นี่ว่า Chanya ไม่ใช่คนเมาเรือ ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยจะดีเลย พอดีนอนดึกด้วย ท่าเรือที่หนึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ เรือก็จะจอดเทียบท่าแล้ว อันนี้ก็กลับแล้วค่ะ หนาวจน Chanya พูดไม่ได้เลยปากลิ้นแข็งหมด <laughs> ค่ะ หัวกลับแล้วค่ะ ปกติก็จะมี ถ้า summer midnight sun นะคะ กลางคืน นั่งเรือเฟอร์รี่ดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนก็ใช้ระยะเวลาไปกลับประมาณสองชั่วโมง แล้วแต่ระยะทาง มีหนึ่งชั่วโมง มีสองชั่วโมง มีสี่ชั่วโมงค่ะ หรือกลางคืนถ้าจะมาดู aurora borealis ก็เช่นกันนะคะ จะมีช่วงเรือออกตอนค่ำประมาณ ทุ่มหนึ่ง ห้าโมงจำไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะกลับมาใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ไปกลับ ก็จะเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่ง ระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อน ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะคะ ฝนหยุดแล้วค่ะ แต่ก็ไม่มีแดด ฟ้ายังมืดครึ้มอยู่นะคะ ตอนนี้รู้สึกสดชื่นสบายๆ ลมเอื่อยๆไม่ แต่ดีที่ไม่มีลม ตอนไปลมแรงมาก เก็บภาพสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายแต่รูปถ่ายแต่วิดีโอไม่ได้ถ่ายตัวเอง ออกมาถ่ายตัวเองบ้างค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยลมแล้วนะคะ ฝนก็หยุดไปแล้ว สองเท่า ไปเรื่อย คุณลุงบอกว่า Chanya อยู่แต่บ้านออกไปข้างนอกบ้าง แล้วเราจะออกไปไหนกันอากาศแบบนี้อ่ะ อ่ะ ก็มา สิ้นสุดตรงนี้แหละค่ะ นั่งเรือเฟอร์รี่ชมทะเล หน้าหนาว Norwegian เรือเฟอร์รี่ ชมทะเลหน้าหนาว จะบ้าหรือจะดีก็ไม่รู้เนี่ย ตอนมาฝนตกลมแรงมาก แดดก็ไม่มี ตอนนี้ฝนหยุดไปแล้วค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ฝนหยุดไปแล้วค่ะ แล้วลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ลมเอื่อยๆนะคะ ก็ออกมาถ่ายตัวเอง ข้างนอก กับวิว มุมถ่ายวิดีโอตัวเอง ไม่ค่อยลมเท่าไหร่แล้ว